ผม ทำเต็มที่แล้วครับ
คะ
ลูกค้าบอกว่า
ว่า
ชอบมากครับลูกค้าชอบมากคุณ ชอบแบบมากๆ
จริงเหรอคะ ดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
แล้วแล้วนี่กิน
เอากิน เออ
เอากาแฟไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันสั่งให้นะคะนั่งรอก่อนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปสั่งกาแฟให้ค่ะ
ผมผมเลี้ยงนะ
ค่ะนั่งนั่งนั่งก่อนค่ะ
บล็อก
บล็อก
ครับ
อ่าแล้วจะทำเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของอาต้นแล้วก็เค้กไงครับ
ฮะ
คืออย่างนี้ครับ เพราะเรื่องส่วนตัวของอาต้นอ่ะไม่ค่อยมีคนรู้แล้วลูกค้าเห็นว่ามันมีมูลค่าที่น่าจะทำให้แฟนคลับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยมาติดตามได้ เขาเลยยอมตกลงแล้วก็ไม่ฟ้องร้องอะไรเลยครับอา แต่ว่าต้องแลกกับการที่ต้องทำ vlog เดือนละสอง อี พี นะครับไปจนกว่าคุณเค้กจะคลอดลูกนะครับ
คือแกใช้ฉันเปิดเผยเรื่องราวชีวิตของฉัน ให้ทุกคนรู้
ใช่ครับ
ของเค้กด้วยเหรอคะ
ถูกต้องครับคุณเค้ก ตกลง ทำนะครับ คือทีแรกผมก็เสนอ vlog ท่องเที่ยวทั่วไปแล้วครับแต่ว่าลูกค้าได้ vlog คู่ของอากับเค้กเพราะมันน่าสนใจกว่า นี่กว่าผมจะเจรจาให้ลูกค้าทุกเจ้ายอมรับได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับอา
แล้วทำไมแกไม่ปรึกษาฉันก่อนวะเจ้าดน
มาละค่ะ ชีวิตส่วนตัวฉันมันน่าติดตามตรงไหนอะ
เอาตรงๆป่ะ ชีวิตแก ไม่เลย แต่เขาสนใจพี่ต้นไง
งั้นก็ถ่ายพี่ต้นไปคนเดียวสิจะถ่ายฉันทำไม แค่นี้ก็ทัวร์ลงเยอะแล้วอะ ขืนฉันทำบล็อกกับพี่ต้นอีก แค่คิดก็ขนลุกแล้วอะนาว
เออก็จริงของแก
เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอ ฉันขอเป็นอย่างอื่นได้ไหมอะ
แล้วจะเปลี่ยนเป็นอะไรอะ
หลักฐานไม่พองั้นเธอไปรอเธอในชั้นศาลเธอต้องพยายามพิสูจน์ว่ารักให้มากพอ